มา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 เข้ามา เสียงโอเคเนาะ เออ มันด่าตัวมันเอง <laughs> คุณขวัญนะคะ สวัสดีจ้า คุณกันนิกานะคะ สวัสดีนะคะ นะ เออ นะ มีการไปบอกว่าสิเดินทางไปหาเขา ไปถามเมียเขาว่ารู้สึกจั่งใดกับอันผัวคนนี้แม่นบ่ เออ คือบ่ถามเมียเจ้าของก่อนแหน่ เออ <laughs> ด่าเจ้าของก็เป็นเนาะ นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะภาพซ้อนเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดพี่จีด้า เรามาเข้าสู่การเล่านิทานนะคะ พิชนาการ สวัสดีจ้า ดิ้นปานไส้เดือนโดนเกลือแม่ <laughs> นะคะ วันนี้นะคะ ก็มีไปแวะ พอลลี่ก็มีไปแวะดูช่องนู้นช่องนี้อยู่นะ มันก็จริงแหละเนาะ มันก็จริงแหละเนาะ เออ ไปแวะ ไปดูช่องของพี่ธนนท์ <laughs> ไม่ชัดเลยจ้ะ หน้าไม่ชัด <laughs> หนูอยู่ในที่มืด นะคะ ไปดูช่องพี่ธนนท์มา เห็นบอกว่ามีใครจะไปหานี่แหละ เดินทางไปหาใช่ไหม มีใครจะเดินทางไปหาพี่ธนนท์ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพี่ธนนท์ก็เลยถามกลับไปว่า ไอ้คนที่พูดถึงอยู่ทุกวันทุกวัน ทำไมไม่ไปหาอยู่ใกล้ๆนะ เออ เออ อันนี้ก็จริงเนาะ ทำไมไม่มาแวะหน้าบ้านเราเลยอะ เออ อันที่จริงแล้วนะอยากให้ตอบโต้จังเลยนะ เล่านิทานให้ฟังนะ อันนี้เล่านิทานให้ฟัง อยากให้ตอบโต้ อยากให้ออกมา เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกมาพูดถึงบ้าง เออ หน้าชัดดี ชัดจนเห็นฝ้าหมดแล้วนี่ <laughs> ค่ะ นะ ออกมาตอบโต้บ้าง ออกมาตอบคำถามบ้าง ถามอะไรไปเงียบกิ๊บปานหอยไข่จ้ะพี่น้อง เออ เนาะ เออ จักจังใดพี่หนูแดง ที่เราออกมาพูดเราไม่ได้อะไรนะ เราอยากได้คำตอบค่ะ แต่ละวันแต่ละวันน่ะ เออ อยากได้คำตอบที่ให้ออกมาพูด เดี๋ยวให้ออกมาอธิบาย ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่เราพูดก็ออกมาพูดได้เลย ออกมาตอบโต้ได้เลย บ่ค่ะ เออ อันขี่รถน่ะ ขับรถมาน่ะ พอถึงหน้าบ้านเราเหยียบเป็นเหยียบจ้า บ่แวะ บ่เหลียวเบิ่ง บ่แลเลยจ้า <laughs> พู้น ไปถึงไปกรุงเทพฯ พู้นเดี๋ยวนี้นะ เออ นะ จ้า ไปหาที่ <laughs> เลยไปกรุงเทพฯ พู้นจ้า ไปอีหยังไกลกระดอกกระเดี้ยจ้า เออ หรือว่าบ้านเรามันใกล้เกินไป มันไม่ได้ค่าน้ำมันรถเหรอ มันได้ค่าน้ำมันรถน้อยอะไรอย่างงี้เหรอ ถึงไม่มา เออ ต้องไปกรุงเทพฯ กรุงไทยเด้เนาะ จั่งสิได้ตั๋วเครื่องบิน ได้อีหยังจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ ได้ค่าที่พักอีหยังจั่งซี้บ่ นะ <laughs> ก็อยากให้มาแวะบ้านเฮาแน่นะ นะ อยากให้มาแวะบ้านเราบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่ให้พูดแต่ฝ่ายเดียว อยากได้คำตอบ เขาจะเอาคนไปหลายคน จะแจ้งทางห้างด้วยนะจ๊ะ นั่งเครื่องไปกับใครบางคน เออ เพิ่นอยากได้ค่าเครื่องบินนี่เอง <laughs> ค่ะ คุณน้ำพลนะคะ สวัสดี 529 ท่านนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ <coughs> ก็สิไปหาเรื่องเขาออกมาเว้าด้ามเทื่อก็ได้ อุ้ย เปิดศึกเลยจ้า <laughs> พี่โสพลสวัสดีค่ะ เออ เขาไม่ได้ขายที่ห้าง ขายตามแผงลอยจ้า นั่นล่ะ <laughs> ไปสืบข้อมูลมาก่อน แต่มันบอกว่ามันรู้จักนะ เออ พี่อลงกรณ์มันรู้จักดี เออ ทำงานที่ไหนอะไรยังไงกูรู้หมด บ่กล้าไปหา <laughs> ค่ะ คุณสุรศรี บ่มีดอก มีแต่จุดสองหอย <laughs> จ้า มันบ่พอค่าน้ำมัน มันใกล้โพดใช่ไหมพี่เฟียส หรือไม่งั้นก็มาหาเราก็ได้ เรานัดเจอหลายครั้งก็ไม่ยอมมาเจอ เออ นัดเจอก็ไม่ยอมมาเจอ ให้มาหาก็ไม่มาหา เออ เนาะ ไป กทม. ไปเจอเจ้าของเขียงหมูนะ สถิติเชือดหมู 1 ชั่วโมงสองตัวนะ <laughs> บ่ อีหลีบ่ โอ้ย คือฝีมือแท้ แม่นบ่พี่ดอกอ้อ เออ ย้านอีหยัง เจ้าของเป็นคนเฮ็ดมากับมือ แม่นบ่พี่ดอกอ้อ กลัวอะไร ตัวเองทำมากับมือ หรือกลัวความจริงจะปรากฏเหรอ <laughs> มันย้านเรื่อง สค สค เออ มันบ่แวะเจ้าดอกว่าซั่น ทำเอง ทำมากับมือ กลัวอะไรคะ กลัวความจริงปรากฏเหรอคะ <laughs> เออ นะ เออ มากินกาแฟก็ได้ แม่น นัดอยู่ร้านกาแฟก็บ่มา จ้า เออ บ่อยากเล่นกับเด็กๆ เพิ่นว่า จ้ะ เขาก็ขายแถวประตูน้ำนั่นแหละใช่ไหม โอ้ย มันสิไป มีอีหยังแน่ที่มีผล เห็นผลน่ะ เออ มีอะไรบ้างที่เห็นผล ถามแน่ ค่ะ มันก็จริงอย่างที่พี่ธนนท์พูดนั่นแหละ <laughs> คุณยายจันทร์ค่ะ มันก็จริงอย่างที่พี่ธนนท์พูดนั่นแหละ เออ อันที่เขาพูดถึงอยู่ตลอดตลอด ไม่เห็นมาสนใจเลย เออ รออยู่นะนี่ กลัว FC ถามตอบไม่ได้ จ้า เออ มันคือปรากฏแว่ ปรากฏแว่คืออะไร พี่นิตยา เอาเข้ามาเข้ามาค่ะ สวัสดี622ท่านนะคะ629ท่านนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะคำสาบานกำลังเล่นงานเป็นกลุ่มเป็นก้อน ตอนนี้ จ้ะ ว้าว บ่กล้าไปดอกหนูก็ว่าบ่กล้าพี่เฟียด นะคะบ่กล้าไปตอนนี้นะคะ สามก๊ก <laughs> แตกกระจาย <laughs> ทางไผทางมันค่ะตอนนี้นะคะ convert กันแล้วจ้า convert กันแล้วนะคะทางใครทางมันนะคะสามก๊กนะเออ จักกูสิเข้าคางไผกูขอโตก่อนหมู่ <laughs> นางอ้วนโดนแน่โดนอะไร อยากโดนหรืออยากโดนอยากโดน <laughs>
เอาปีปู
เออ
มันนอนนี่บ่
<coughs> คำสาบานโดนกันทั่วหน้า สามก๊กแตกกันแล้วเนื้อจ้าเออ <laughs> นะ จะไปอันที่รู้ๆนะ
มันเอาผ้าขังนะบ่มันเอาผ้ามันได้หนารถ
ก กหนึ่งอั่นบ่มีคนนั่นไปก่อนหมู่ <laughs> บ่กล้าเล่นนำเขา <laughs> เออบ่กล้าวัดนำเขาจ้า เออ กกหนึ่งนั่น ที่ กกที่อันเป็นกกหนังกลับนะเออนะกกหนังกลับนะมันไปก่อนเพื่อนเลยไม่กล้าเล่นกับเพื่อนเออบ่กล้าวัด <laughs> ไม่กล้าวัดจ้า เพราะกูแผลเยอะเหลือเกิน <laughs> ไปก่อนหมู่จ้า นะ สวัสดีทุกท่านค่ะคุณมาริวันนะคะคุณรัสเซียนะคะ จริงเห็นแล้วขนลุกเลยโดนทุกคนจ้านะคะ เออปรากฏว่าไม่ไป แค่บ้าน้ำลายโอ้ยถ้าเบิ่งโลดมันบ่ไปดอก นะ
เฮ้ยเกี้ยวอ้วนมันนี่
จ้าปลีค่ะขอบคุณค่ะบ่ได้แข็งดอก <laughs> บ่ได้แข็งบ่ได้หยังดอกจ้า มันเริ่มเชื่อคำสาบานแล้วมันถึงไปท้าถนนสาบานใช่ไหม โอ้ยสาบานกับสาบานไปซื่อๆล่ะอันบักอันนี้น่ะนะเออเห็นบ่มันไปปักธูปสาบานอยู่เทิงภูที่ใดที่หนึ่งอะน่ะเออ ขนาดมันผิดคำสาบานมันก็ยังเฉยๆ สวัสดีค่ะพี่อุ้ยอ้ายนะคะแอดมินของเราเข้ามาแล้วนะจ๊ะ คิดถึงจังเลยสัตว์ FC ก็คือฮอดเจ้าอยู่ เชื่อเลยว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อลิ้นใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์ใช่ค่ะ คุณมอนมีนสวัสดีนะจ๊ะ